เป็นพัสดุจากคุณน้ำอิงนะครับ คลิปนี้จะพามาดูกล้อง เป็ดนักล่าไม่ได้ขายนะครับเอาตัวนี้เลยไม่ได้ขายก็คือให้ติดต่อตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างกล่องที่คุณน้ำอิง ประทับมานี่เลยนะครับ โทรตามนี่เลยนะครับ เป็น กล้องตัวเดิมที่เป็ดนักล่าจะจะทำคลิปเปิดกล่องครั้งที่สองเพราะว่า ตัวแรกที่เป็ดนักล่าซื้อมา มี เอฟ ซี มาแวะนะครับหลังจากที่ชมคลิปแรกของเป็ดนักล่าไป เอฟ ซี ก็มาแวะแล้วก็ ซื้อกลับไปเลยนะครับก็คือ ขอซื้อต่อ อ่ะ ตอนนี้ก็จะจะเป็นของแถมที่มาในกล่องอันดับแรกก็คือนี่เลยครับ ขากล้องแบบมองลอดศูนย์ ระดับน้ำ ประแจ มาดูภายในกล่องกันนะครับกล่องนี้สวยนะครับกล่องแข็งแรงสวย เป็นรุ่น อี ดี สี่ สิบหก คูณสี่สิบสี่ เอฟ เอฟ พี คือกล้องเล็งขยายตามที่ราคาถูกขนาดเนี้ย ยังไม่มีครับยังไม่มียี่ห้อไหนที่ทำทำขาย ก็เข้าใจว่าเจ้าของค่ายคือคุณน้ำอิงอ่ะตั้งใจที่อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีแล้วก็ราคาถูก ดูแพ็กเกจนะครับด้านในบุฟองน้ำอย่างดี ที่หมุนปรับแล้วก็ปุ่ม ช่วย หมุนกำลังขยาย ใช้งานได้ดีมากนะครับอันนี้หมุนฝาปรับซีโร่ กล้องเขาดีนะครับทำแรงหน่อยก็คงไม่พังนะครับ ฝาเช็ด ผ้าเช็ด ฝากระดก ฝากระดกนะครับ ที่หมุนปรับก็ มีความรู้สึกว่าเขาใหญ่ขึ้นนะครับ มี มีท่อบังแสงแถมมาให้โอเค เดี๋ยวไปดู มาดู มาดูประเด็นที่ที่เป็ดนักล่าจะให้ จะให้ดูในคลิปนี้นะครับเพราะว่า คุณน้ำอิงน่าจะอธิบายไปหมดแล้ววิธีการใช้กล้องหรือว่าคุณสมบัติพิเศษของกล้องรุ่นนี้แต่ว่ามีข้อหนึ่งนะครับที่ที่เป็ดนักล่าสังเกตเห็นในกล้องตัวนี้นะครับ ปรับกำลังขยายไว้ที่สี่เท่าแล้วก็ อาจารย์ออดครับ อาจารย์ออดมาเขากล้อง <laughs> <laughs> อันนี้ยืนยันนะครับ ยืนยัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายด้วยภาพแล้วกันนะครับ เอาใกล้ๆแล้วกัน เพราะว่าเป็ดนักล่าทดสอบแล้วนะครับ อ่ะเอาท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว ปัญหาที่สายล่าทุกท่านเจอแน่นอนนะครับ นักล่ามีของเล่นเยอะเนาะ ไอ้กล้องเนี่ย กล้องเนี่ย มีประมาณ สามสิบ ตัวที่ซื้อมานะครับ แล้วก็ลองแล้วก็ ใช้ดีมั่งไม่ดีมั่ง แต่ก็บางตัวก็รีวิว บางตัวก็ไม่รีวิวนะครับ แต่ตัวนี้รีวิวสองรอบเลย เพราะว่ามันเป็นกล้อง ตัวแรกเลยที่ที่ที่เจอว่า สายตา ที่ระยะยิงระยะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร ที่เราจะหมุนกำลังขยายลงมาที่ที่สี่เท่า หรือว่าต่ำสุดของของกล้องแต่ละตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเล็ง เส้นเล็งมันจะ ขยับซ้ายขวา ใน จังหวะที่ เราประทับเล็งยิง ไม่อยู่ในตำแหน่งเดิม เส้นเล็งในภาพที่อยู่ในกล้องที่เรามองเห็น มันจะขยับไปขยับมานะครับ แต่กล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้องตัวเดียวที่เป็ดนักล่าเพิ่งเคยเจอนะครับ มีเพื่อนที่จังหวัดเลยซื้อไปใช้ ก็ยืนยันว่า เป็นเป็นเหมือนกันก็คือ เส้นเล็งจะไม่จะไม่ดิ้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็ดนักล่าเพิ่งแกะกล่องยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่าตัวก่อนนั้นก็คือเส้นเล็งนิ่งมาก ให้ให้ให้เพื่อนๆค้นหาคำตอบนะครับ แนะนำว่าดีจริงนะครับ ลองลองเอาตามองเข้าไปที่ เลนส์ใกล้ตาแล้วก็ลองขยับ สายตาสมมุติว่าตอนที่เราประทับยิงอ่ะตาเราอาจจะไม่อยู่ที่เดิมเสมอนะครับ แล้วเส้นเล็งมันก็จะเพี้ยน เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา จะเรียกว่าเส้นเล็งดิ้นแล้วกันนะ ให้เข้าใจง่ายๆว่าเส้นเล็งมันจะดิ้น แล้วมันก็จะไม่อยู่ตรงเป้าที่เราเล็ง เพราะฉะนั้นเกิดความผิดพลาดในการยิงระยะใกล้นะ ขึ้นได้บ่อยๆ อันนี้คือปัญหานะครับ แล้วกล้องตัวนี้จะตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาตัวนั้นได้เลยนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำกล้องตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ใช้กัน ติดต่อคุณน้ำอิงนะครับที่ ที่หมายเลขข้างกล่องนี้เลยนะครับ ไหนล่ะ นี่เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบที่กล้อง อี ดี สี่ สิบหก เอฟ เอฟ พี นะครับ คูณ สี่สิบสี่ เอฟ เอฟ พี เส้นเล็งขยายตามซูมที่ราคาถูกมากครับ สวัสดีครับ